สวัสดีคุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่ใน EP ที่ 2 นะครับ ใครที่ยังไม่เคยดู EP แรกก็รบกวนกลับไปดูเนาะ โอเคสำหรับใน EP ที่ 2 ครับ วันนี้เราอยู่กับรายการเที่ยวไปขายไปนะครับ เป็นรายการที่จะเอารถเข้าใหม่ของโชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์999 โชว์รูมรถมือ 2 จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยให้มาแนะนำให้รู้จักกัน อีกทั้งเราจะไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพิษณุโลกไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่นะครับ ใน EP ที่แล้วเราพาไปวัดใหญ่มาเนาะ ใน EP นี้เดี๋ยวเราจะพาไปที่ไหนงั้นเดี๋ยวเราไปชมกัน แล้วก็จะเป็นรถรุ่นไหนนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้า Toyota Corolla Altis รุ่น S Sport นะครับเป็น model year 2017 โฉมสวยโฉมใหม่เลยนะครับ เรียกว่าเป็นโฉมปี 2017 นะครับ ข้อมูลคร่าวๆนะครับ จะเป็นรถเครื่อง 1.8 นะครับ หรือเครื่อง 1,800 นั่นเองเนาะภายนอกภายในจะคล้ายทรงสปอร์ต เดี๋ยวสักครู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูรีวิวออปชั่นภายนอกภายในคร่าวๆ ให้ทุกคนได้รู้จักกับเรามาเริ่มที่ไฟด้านหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับผมต่อด้วย Daytime Running Light ด้านข้างนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมสีเงิน ตกแต่งสวยงามทรงสปอร์ตเลยทีเดียวเชียว ด้านหน้าฝากระโปรงนะครับ แต่งด้วยสติกเกอร์ Kevlar นะครับ ตรงฝากระโปรง และที่ปัดน้ำฝนก้านปัดน้ำฝนครับตกแต่งสเกิร์ตด้านหน้านะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ ตกแต่งด้วย ซี่สีดำออกสีเบจนะครับผม มาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ มีเส้นสายเริ่มตั้งแต่ไฟหน้าลากยาวไปถึงท้ายรถนะครับ ด้านข้างมีกระจกข้างนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวติดอยู่ที่กระจกนะครับ พร้อมคีบนะครับลดเสียงเวลาขับขี่นะครับ เป็นตกแต่งเชิงกลศาสตร์นะครับ ส่วนในเรื่องของล้อนะครับ เป็นล้อแม็กอลลอยขนาด 17 นิ้วนะครับ เป็นทรงตรงเหลี่ยมนิดหน่อย สวยงามทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ เป็นแม็กเดิมจากโรงงานจากศูนย์ป้ายแดงเลย มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ เส้นสายลากยาวตั้งแต่หน้ามาข้างหลังตกแต่งด้วยไฟท้ายมีคีบอีกเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อลดเสียงในการขับขี่แล้วก็เพิ่มความ สปอร์ตเพียวลมให้กับเจ้า S Sport ตัวนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ต่อกันด้วยด้านล่างนะครับ มีไฟเบรกให้ 1 ตัวพร้อมกับสเกิร์ตหลังเป็นลาย Kevlar นะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์เป็น Kevlar จากโรงงานเลยทั้งชิ้นพร้อม ท่อครอบเงิน เครื่องยนต์นะครับเป็น Dual VVT I นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ เป็นเครื่อง 1.8 นะครับ มีแรงม้าสูงถึง 141 แรงม้า ภายในนะครับ ตกแต่งด้วยพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ข้างบนเป็น soft touch นะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังทั้งคันทรงสปอร์ตเป็นไฟฟ้า 8 รอบปรับได้ 8 ทิศทางเลย ด้านหน้าคอนโซลมีเครื่องเสียงทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะครับพร้อมกล้องมองหลัง ส่วนด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับให้พื้นที่กว้างขวางนะครับผู้ชายผู้หญิงไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะมีพื้นที่นั่งอย่างสบายๆเลยไม่ติดพนักพิงจนเกินไปนะครับ พร้อมยังมีช่องเสียบ USB ด้านหลังให้พร้อมด้วยกันทั้งหมด 2 ช่อง สะดวกสบายกันเลยทีเดียวรุ่นนี้นะครับทุกคนด้านข้างประตูเป็นหนังสีดำเป็น soft touch นะครับตกแต่งด้วยสีเงินเล็กน้อยพร้อมที่จับประตูขนาดใหญ่มาพร้อมกระจกสี่ด้านเป็นไฟฟ้าพร้อม central lock ระบบของแอร์นะครับเป็นแอร์ auto mode นะครับสามารถปรับแต่งได้ตามใจเลยพร้อมแอร์2แบบด้วยกันมีสี่เหลี่ยมและวงกลมนะครับรูปแบบวงกลมจะพบมากในรถรุ่นสปอร์ตเพราะรุ่นนี้ทำรุ่น S Sport ให้ทรงเรียบหรูดูแพงพร้อมพวงมาลัย multifunction ครบครันบลูทูธแน่นอน อีกหนึ่งความพิเศษของเจ้าตัวนี้นะครับเป็นรถที่วิ่งเพียง 51,123 โลเองนะครับณวันที่บันทึกเนาะ รถวิ่งน้อยมากสภาพภายในดูใหม่มากครับ
นะครับเป็นเกียร์
เช็คดู ออโต้ครับ Super CVT 7 จังหวะนะครับพร้อมเกียร์ปรับโหมดได้อย่างทันใจเลย มาดันที่ออปชันเสริมเพิ่มเติมนะครับจะมีเกียร์ที่เรียกว่าเกียร์ Paddle Shift นะครับเห็นไหมเอ่ยครับนี่เราสามารถที่จะตบเกียร์ลดเกียร์นะครับปรับเกียร์ได้อย่างอิสระเลยนะครับโดยที่มือของเราเนี่ยไม่ต้องละจากพวงมาลัยเลยสะดวกสบายจริงๆนะครับสำหรับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวภายนอกภายในคร่าวๆของเจ้า Toyota Corolla Altis ปี 2017 หรือว่าโฉม 2017 นั่นเองผมบอกเลยว่าเป็นรุ่น S Sport ด้วยนะครับให้ความโดดเด่นเรียบหรูทรงสไตล์สปอร์ตเนาะคันนี้แต่งมาแล้วไม่น้อยเหยียบแรงเหยียบพุ่งแน่นอนนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะเรารับกันอยู่แล้วว่ารถของที่เนี่ยพรีเมียมทุกคันนะครับต่อไปเราจะพาไปเพื่อนๆเนี่ยไปชมคาเฟ่ที่มาแรงอันดับหนึ่งในพิษณุโลกเลยนั่นคือแคนาคาเฟ่อยู่ที่ไหนบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปพบกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คาเฟ่มาแรงอันดับหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะครับก็คือแคนาคาเฟ่นะครับคาเฟ่จังหวัดพิษณุโลกที่มีการตกแต่งที่สวยงามกันเลยทีเดียวเชียวส่วนอาหารพร้อมกับกาแฟหรือเครื่องดื่มเป็นยังไงกันนั้นเดี๋ยวผมพาไปรีวิวข้างในนะครับพร้อมกับ เอาคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวร้านกาแฟแคนาคาเฟ่จังหวัดพิษณุโลกเลยผมบอกเลยว่าอาหารและน้ำปั่นหรือว่ากาแฟเนี่ยอร่อยมากเลยสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยอย่าลืมแวะชมแวะเช็คอินถ่ายรูปกันเลยได้เลยนะครับอ่ะกลับมาที่รีวิวเจ้า Corolla Altis ปี 2017 ตัว S Sport เครื่อง 1.8 นะครับ สำหรับการขับขี่เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัว S Sport ที่เกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น สามารถที่จะเหยียบพุ่งแน่นอนนะครับแซงทุกจังหวะการขับขี่นะครับ อีกทั้งยังมีเกียร์ Paddle Shift สามารถที่จะตบเกียร์ขึ้นเกียร์ลงเนี่ยได้อย่างอิสระเลยนะครับเหมาะกับคุณผู้ชายสายสปอร์ตมากๆอ่ะใครซื้อไปไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยมี Kevlar มาให้เลย สวยเฉียบแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยไมล์วิ่งอยู่แค่ 50,000 โล คือสภาพรถเนี่ยใหม่มากๆนะครับ ออกรถกับเราเป็นรถพรีเมียมแน่นอนนะครับสำหรับโปรโมชั่นออกรถกับเราวันนี้ได้อะไรบ้าง สิ่งที่คุณจะได้เลยนั่นคือ 1. ค่าจัดค่าโอนมูลค่า 5,000 บาทนะครับ 2. ฟรีภาษีพรบมูลค่าประมาณ 5,000 บาทนะครับ 3. ประกันฟรีรถยนต์ 1 ปีนะครับ แล้วก็ประกันชีวิตอีก 1 ปี แล้วก็ประกันเครื่องเกียร์อีก 6 เดือนหรือ 10,000 โลนะครับ มีปัญหาอะไรเข้ามาพบกับเราได้ พร้อมกับช่วงนี้หน้าฝนล้างรถฟรีอีก 6 ครั้งนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมามีฝนตก
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนกับฝนกำลังตกเนี่ย
มันยอดมาก
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้หรือว่าเข้ามาที่โชว์รูมเนี่ยเรามีบริการ car care ล้างรถให้ฟรีทั้งภายนอกภายในเลย โปรโมชั่นขนาดนี้จะพลาดได้ไงนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อผ่านเพจได้เลย หรือผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับ สำหรับ EP หน้าจะเป็นที่ไหนจะเป็นรถคันไหนมารีวิวกันฝากติดตามกันด้วยนะครับ